สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ และก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับ ที่สนับสนุน support นะครับกับทางช่องเรานะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดหวัง สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้นะครับ คลิปเดียวเลย นะครับ สำหรับหลัก 10 ล่าง นะครับหรือที่เรียกว่าหลัก 10 เลขท้าย 2 ตัว นะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับผมจะขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งนะครับ ก็คือนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อ เป็นแนวทางนะครับในการที่จะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น นะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงกันนะทุกคนทุกท่าน นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดกันด้วยนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีชัยนะครับ ผมไม่ทิ้งครับ ผมชอบตามสูตรเก่าในสูตรที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับมันน่าจะดีนะครับ สูตรปักหลักเนี่ยนะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ถ้ามันเข้าก็มันก็คือ เขาเรียกว่าบึ้มเลยนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าเต็มเกิบนะครับนะก็จะเต็มเต็มเลยนะครับแต่ถ้ามันไม่เข้ามันก็จะแบบนี้แหละนะครับ ก็คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะชนกี่ตัว นะครับผมใช้แบบชนกัน นะครับผมใช้แบบชนกัน3สูตรครับงวดนี้ขอ3สูตรอีกแล้วกันนะครับ และนะครับถ้าใครฟัง ที่ผมวิเคราะห์มันเข้าตามผมวิเคราะห์ครับ นะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมจะใช้สูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3นี่นะ1 2 3นะครับ สูตรที่2กับสูตรที่3ยืนพื้นไว้ นะครับให้ยืนพื้นสูตรที่2กับสูตรที่3ถ้าสูตรที่2กับสูตรที่3เนี่ยถ้ามันหลุดเขาจะไม่เคยหลุดคู่กันเลยครับ ผมใช้มาตั้งแต่ปี64นะครับและผมก็ไล่ดูทั้งหมดนะครับ ถึงแม้หลุดจะไม่หลุดคู่กันครับ นะครับ เนี่ยสูตรเนี้ย ผมใช้มานานนะครับเนี่ย นี่ครับสถิติเขาเห็นไหมสูตรที่2กับสูตรที่3ครับเห็นไหมถึงแม้เขาหลุดเขาก็จะไม่หลุดคู่กัน เห็นไหมครับฉะนั้นมันก็ต้องแน่นอนนะครับ มันต้องมีอย่างน้อยๆคือตัวเลขในเนี้ยในทั้ง2สูตรนี้ต้องมีมาอย่างน้อยตัวหนึ่งมันไม่ได้ครบทุกตัวแน่นอนเลยครับ นะครับบางคนก็ใช้เฉพาะ2สูตรนี้ก็ได้วันนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันมีตัวไหนเรามาลองชนกันดูนะครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ92เจ็บมือนะครับ2ไปมาหลักหน่วยนู่นนะฮะ ไม่เข้าแล้วก็ ไม่เข้านะครับ อันนี้มันเข้าเนาะ และไอ้งวดที่มันเข้าดูครับชนกันนะครับแต่งวดเนี้ย มันไม่ชนกันนะครับ3สูตรนี้ไม่มีตัวชนกัน3ตัวน่ะไอ้3สูตรเนี่ยมันไม่มีตัวชนกันมันมีแต่ ตัวรองทั้งหมดเลย นะครับซึ่งมันออกมันไม่ได้ออกตัวรองมันออกตัวเดียวและก็ออกสูตรที่2สูตรที่3หลุดเห็นไหมสูตรที่2สูตรที่3ไม่หลุดคู่กันนะครับกลายเป็นสูตรนี้หลุดที่คู่กันนะครับฉะนั้นนะครับผมก็จะเป็นแกนกลางที่สูตร2สูตรนี้เหมือนเดิม นะครับสูตรนี้ก็จะเอานำมาแปะดูนะครับถ้ามันชนกันก็จะกลายเป็นตัวเด่นนะครับแต่ถ้ามันไม่ชนกันก็ให้พิกัดแค่2สูตรนี้นะครับและพิกัด2สูตรนี้แล้วก็ มันจะกลายเป็นตัวเด่นกับตัวรองนะครับนะเราก็สามารถนำไปประกบได้นะทุกคน มาดูสูตรที่1กันอยู่ไหนล่ะนี่ สูตรที่1มันก็เพิ่งหลุดนะครับเนี่ยตั้งแต่เดือน มกรามันแค่4ตัวนะครับความเสี่ยงก็ 60% นะครับที่จะหลุดนะครับ92นะครับ เรียบร้อย แองแมงนะครับ สูตรนะครับหน่วยบน งวดที่ผ่านมาหน่วยบนคือ7นะครับบวก10ล่าง นะครับ10ล่างคือ9นะครับ7บวก9อันนี้6บวก4เนาะ7บวก9นะครับเป็น16นะครับ6บวก4เป็น0ครับตัวเดิม0 1 2และ4นะครับ เท่ากับ ได้ตัวเดิม นะครับ <laughs> ได้ตัวเดิมจะมาไหมตอนมันเคยได้ตัวเดิมกันเนี่ย2งวดนั้นนะครับที่ผมมาเริ่มหน้าใหม่นะครับมันก็มานะครับมันก็มาอยู่เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมวงกลมให้ก่อน จะได้ดูง่ายนะครับว่าแต่ละสูตรเนี่ยมาในส่วนของหลักไหนบ้าง อันนี้ก็0 0 0นะ วันนี้ตัวเดิมนะครับตัวเดิมก็จะได้อยู่ที่0 1 2และ4นี่ก็คือของวันที่1นะครับกรกฎาคม แล้วมาดูของ ทั้ง2สูตรที่จะใช้เป็น แกนหลักเลยนะครับบางคนก็จะบอกว่ามันทำไมเละยุ่งเหยิงจังนะครับผมไม่รู้แล้วผมก็ทำมาแบบนี้นานแล้วนะครับนะแต่ก่อนเนี่ยนะครับดังมากที่ดังคือสูตรไหนสูตรนี้ครับ เนี่ยไอ้สูตรนี้ นี่ พอทีนี้มันไม่เข้านะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างแล้วก็หลุดจะไปในทางเยอะผมก็เลยเขี่ยทิ้งไปแล้วสำหรับสูตรนี้นี่สูตรนี้มันเข้าดีมากนะครับถามได้เลยนะครับที่ใครที่ตามอยู่นะครับมาดูสูตรที่2กันนะครับ นี่สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่2เขียนก่อนเขียนใส่นี้เลย นะครับ หน่วยบน ก็คือ7นะครับ บวกหน่วยบนนะครับบวก7บวก10ล่างนะครับก็คือ9นะบวก10ล่างอีกครับก็คือ9นะครับ เป็น4นะครับ เป็น3เป็น2นะครับ 2บวก5นะครับ เป็น7 8 9นะครับ1 5อันนี้คือสูตรที่2ครับ7 8 9 1 5นะครับ นี่ เห็นไหมอ้าวมันทำไมได้ตัวเดิม ได้ตัวเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมลองทวนดูงวดที่ผ่านมาก่อน อันนี้คืองวดใหม่นะ นี่ของงวดวันที่16ไอ้ของงวดวันที่1นะครับกรกฎาคมมาดูของงวดที่ผ่านมาเนาะหน่วยมันก็คือ6นะครับ6บวก6บวก10ล่างก็0บวก0นะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย2นะครับเป็น7เท่ากันนะครับ7 8 9 1 5นะครับได้ตัวเดิมเลย2 0แล้วนะครับ7 8 9 1และ5นะครับแล้วมาดูสูตรที่3นะครับมันจะตัวเดิมอีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับสูตรที่3นะ สูตรที่3ก็10บนนะครับ10บนก็คือ0นะครับ บวกหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือ2เนาะ10บนบวกหน่วยล่าง2บวก3เป็น5นะครับ5 6 7 9 3นี่ทันกันไหมบางคนอาจจะตาลายนะครับ5 6 7 9 3มีไหม สูตรที่3ถูกต้องนะครับ นี่ไวเลย5 6 7 9และ3นะครับ สูตรก็คือ10บนกับหน่วยล่างเนาะไหนนะ10บน ของงวดที่แล้วก็คือ9บวก2ก็เป็น1นะครับ1ก็เป็น4โอเคนะครับมีแค่สูตรที่3ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับขอให้เข้าขอให้เข้ามาเชียร์กัน อันนี้ลืมวงให้เป็น9นะครับออก9 2หลัก10มีชนตัวไหนไหมเอ่ย 7ไม่ชนนะครับ8ไม่ชน9ฟึบไม่ชน1ไม่ชน5ไม่ชนเอาแล้วนะครับไม่ชนกันอีกแล้วนะครับ ไม่ชนกันอีกแล้วไม่ชนแบบนี้ให้ดูตัวไหนครับ นะครับไม่ชนกันใช่ไหมเนี่ยให้ดูอีกครั้งนะครับ เขียนแบบนี้เลยก็ได้0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ เลข0มี1สูตรนะครับเลข1 2สูตร เลข2 1สูตรนะครับเลข3 1สูตร นะครับ เลข4 1 2 1สูตร เลข5 1สูตรเลข6 1สูตรเลข7 2สูตรฟึบฟึบเลข8 1สูตร เลข9 1สูตร2สูตร มีแค่9นะครับ7และก็1ที่ชนกัน2สูตร นะครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับอันนี้ผมคำนวณสดๆเลย นะครับเพราะสูตรมันไม่ยากนะครับผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า ถ้าทั้ง3สูตรนี้ไม่ชนกัน ให้พิกัดแค่2สูตรนี้2สูตรนี้มีตัวไหนบ้าง นี่มาดูนี่เลยนะครับ7 8 9 1 5เทียบกัน5 6 7 9 3ตัวไหนบ้างชน7ที่ชนกันนะ8ไม่มี9 1ไม่มีนะครับ5 7 9 5นะครับตัวเต็ม7 9 5ตัวรองก็คือ เนี่ยนะผมลืมเลย7 9 5ตัวรองก็คือ8 1นี่นะ8 1 6 3นี่ครับ ไม่เกินนี้ครับ เด่น795ครับตัวรองก็คือ8163กี่ตัวเนี่ย4 5 6 7 7ตัวเลย <laughs> นะครับผมไม่รู้นะครับ แต่นะครับใครจะชอบนะครับคือผมให้ 99% เขียนไว้เลย นะครับแคปนี้ไว้ก็ได้นะครับผมชอบผมว่า 99% มาหน่วยล่างครับให้มา10ล่างครับ แต่ละงวดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับงวดนี้มันมี7ตัวเด่นตัวนี้ครับแถวบน นะครับตัวรองก็คือตัวนี้ครับ ถ้า2สูตรนี้เดินคู่กันอีก สูตรที่1กับสูตรที่2เดินคู่กันอีกก็คือ7 9 5นะครับ ถ้าไม่เดินคู่กันถ้าสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดนะครับซึ่งผมคิดว่าสูตรที่1ไม่น่าหลุด สูตรที่2ไม่น่าหลุดน่าจะเข้าต่อ ถ้าสูตรที่2เข้าต่อ แล้วสูตรที่1หลุด7 9 5ไม่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มาดูตัวรองครับ8 6 8 1 6 3เหลือ6กับ3ครับ ที่อยู่สูตรที่2ฉะนั้นนับขีดค่าเลยก็ได้ครับนี่ ขีด8ออกเลยก็ได้ นะครับถ้าหลุดก็คาดว่าน่าจะเป็นสูตรที่1สูตรที่2ไม่น่าจะหลุดต่อกัน2เนื่อง2ต่อนะครับแล้วถ้าลองเอาลองตัวเดียวได้ไหมเลข1ครับเพราะอะไรครับเพราะเลข1มันอยู่ตัวนี้ นี่ ถ้าแคบๆเอาสั้นกว่าเดิมได้ไหมแอดนะครับ7 9 5นะครับตัวรองตัวเดียว1นี่ ผมก็จะเขียนให้เลยครับ7 9 5รอง1 7 9 5ครับ เลข1ตัวเดียวแล้วกัน นี่ อันนี้คือความชอบส่วนตัวตัวเต็มก็คือตัวนี้ครับผมว่า 99% ภายใน7ตัวนี้อ้าวไหนล่ะนี่ นะครับนี่คือผมวิเคราะห์แบบ ปราศจากข้อสงสัยนะไม่น่าจะมีข้อสงสัยนะครับเข้าใจนะครับนะให้ ปักไปที่สูตรที่1กับสูตรที่2เป็นหลัก นะครับสูตรที่3เอาไว้ทีหลัง เพราะสถิติเขา ไม่เคยหลุดตรงกัน นะครับยกเว้นจะซวยจริงๆนะครับถึงแบบจะ ดวงไม่ดีจริงๆอ่ะแต่มันที่ผ่านมานะครับเส้นทางเดินตัวเลขเนี่ยไม่เคยมีงวดไหนที่ หลุดตรงกัน นะครับเข้าตรงกันนะมีอยู่แล้วแหละนะครับ และความเป็นไปได้ ไม่เคยหลุดติดต่อกัน เกิน2งวดฉะนั้น ทั้ง3สูตรนี้ถามว่าถ้าเอาสูตรไหนเอาสูตรเดียวได้ไหม เอาสูตรไหนดีนะครับถ้าถามผมผมให้น้ำหนักไปที่สูตรที่3มันก็จะมี597 597ถ้าเอาสูตรที่3ก็จะเด่น597ตัวรองตัวเดียวตัวรอง2ตัวก็คือ6กับ3นะครับแต่ถ้าประมวลทั้ง3สูตรผมก็ชอบตัวนี้นะครับ เข้าใจเนาะนะครับน่าจะแจ่มแจ้งและก็ชัดแจ๋วชัดเจน นะครับทีนี้795มาดูครับ795ผมเทียบให้แล้วมั้งเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิด อยู่เล่มไหน795ถ้าพิกัดไปที่หลัก อะไรนะ นี่ใบเมื่อกี้แวบๆแวบๆเดี๋ยวเถอะนะครับ795เลยนะครับ แต้มผมอยู่ไหน <laughs> นะครับ ถ้าพิกัดไปที่795นะครับแล้วก็มาดูเทียบกับตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ผมพิกัดได้แล้วนะครับ ตัวเดียวเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอ สมาชิกนะครับสมาชิก ตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูคลิปนะครับผมจะทำให้ก่อนในวันนี้นะฮะ เทียบกับตัวนี้ครับ795มีตัวไหนครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ เลขชุดนี้นะครับ อยากรู้ที่มานะครับไปดูคลิปของงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับคลิปแรก ไอ้คลิปที่แรกคลิปที่2คลิปที่2นะครับ เนี่ยเข้าไปดูได้นะครับที่มามันเป็นยังไงนะครับ แต้ม ใส่ตัดดับออกแล้วก็ สูตรเลขวิ่งเงินแสนนะครับซึ่งได้9กับ0นะครับ เมื่อกี้795รอง1ติด9ตัวเดียวครับ หลัก10 90 92 93และ94นี่แหละครับถ้า9มา ตอนนี้9โผล่มาตัวเดียวครับ ถ้าตัวรองก็มีแค่10ถ้าใครชอบตัวรองก็คือ10ถ้า9ก็จะมี90 92 93 94ถ้า1มี10ตัวเดียว7กับ5ไม่มีมาเลยครับ7กับ5ไม่โผล่มาเลยหลัก10นะครับ และถ้าเทียบตัวเต็มให้นะที่ผมบอกใช่ไหม795ตัวรองก็คือ8163ที่มันติดมา9เด่นสุด นะครับ8ครับ นี่ครับ80มันก็จะมี80ตัวเดียวไม่ต้องเอา08แล้ว นะครับเพราะเลข0ไม่ติดหลัก10ไอ้ที่0มาหลัก10เราก็เอาออกได้นะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อน เขียนจุดไว้ด้วยกัน แต้มให้นะแต้มให้แต้มสีให้ นะครับเบื้องต้นนี้รอหลัก10รอหลักหน่วยก่อนนะครับ มันก็จะมีตัวไหนตอนนี้9นะครับ9ทุกตัวเลย นะครับ ตัวรองก็คือ1นี่ถ้า8 0นี่นะครับ5ไม่มี1กับ6กับ3 มีแหละแค่นี้ครับ แค่นี้ครับ เนี่ย เหลือแค่นี้แล้วตรงๆ 80 90 92 93 94 10 และ 30 นะครับเด่นสุดก็คือเลข 9 ที่ผมประมวลออกมาได้นะถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมเนาะ โอเคแล้วครับผม น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยถ้าเลข 6 มันก็ไม่มีนะครับแต่มันก็จะเป็นอยู่ในชุดรวมทั้งหมดตัวนี้นะครับนี่แหละคือ เขาเรียกว่าขมวดเข้ามาให้มันย่อเล็กลงกว่าเดิม นะครับน้อยลงกว่าเดิม นะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเหลือเลขดับหลักนะครับคลิปต่อไปก็ดับหลัก หลุดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะครับ หลุดหรืออยู่นะครับหลัก10หลัก10นี่เป๋เป๋หน่อยนะครับช่วงนี้ หลัก10เดี๋ยวนะ ที่หลับดับดีสุดเนี่ยก็จะเป็นหลักหน่วยนะสำหรับเลขท้าย2ตัวนะครับวันนี้อยู่ไหมมาลุ้นกัน อยู่ครับผม นี่นะครับเห็นไหม หลัก10 2 4 6นะครับ92นะมันออกนะเลข9นะ ก็ดับอยู่ทุกหลักนะครับอ้าวครับหลักหน่วยดับอยู่ทุกหลักครับไปต่อนะครับ ไม่มีเลข2นะครับไปต่อจ้า เห็นไหมหลักหน่วยดับดีจัดเลยนะครับ3สูตรโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับผมก็พยายามเต็มที่เลยอยากให้มันเข้าเนาะขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับตัวนี้นะครับ